อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของเมืองไทยในระดับนานาชาติ นั่นก็คือหัวหินถิ่นมนต์ขลัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยคุณนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ก็ได้ประกาศปรับปรุงพัฒนาอารยสถาปัตย์เมืองหัวหิน ให้พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล พร้อมเข้าร่วมออกบูธแนะนำแหล่งท่องเที่ยว Friendly Design เมืองหัวหิน และร่วมเปิดตัวเมืองหัวหินในฐานะ1ใน 20 จังหวัดนำร่องของไทยในการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ครับก็วันนี้มีการประชุมกันแล้วนะครับ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนแล้ว ทุกส่วนภาคส่วนนั้นเข้าใจ แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเทศบาล เพื่อที่จะทำให้เมืองหัวหินนั้นให้เป็นเมืองต้นแบบแห่งการรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจากทุกเพศทุกวัย บอกทุกพื้นที่ของเมืองหัวหินนั้น ก็จะแบ่งแยกเป็นสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วนั้น จะต้องปรับปรุงให้รับสำหรับทุกคนได้ และสิ่งที่กำลังก่อสร้างใหม่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนั้นก็จะให้ความร่วมมือกันที่จะทำให้รับนักท่องเที่ยวสำหรับทุกคนได้ นั่นก็หมายถึงว่าทั้งผู้พิการนะครับผู้ที่สูงอายุก็จะเข้าถึงโดยการเข้าถึงนั้นจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้ อย่างแท้จริง 100% นะครับ นั่นคือเป้าหมายของพวกเราทุกคน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมชมนะครับ งานที่ไบเทคบางนานะครับ จัดงาน Friendly Design นะครับของท่านกฤษณะจัดขึ้นในครั้งที่ 5 ในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทุกคนนั้นทราบข่าวแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนได้เข้าถึงในการที่จะทำให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์ของทุกคนทั่วประเทศครับ
นี่แหละครับเทศบาลเมืองหัวหิน เข้าร่วมขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนาครับ
หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวล เฮ้